ลูก
เขาอยาก
ปิดฝาด้วยครับลูกพอแล้วคุณพ่อพอแล้ว
เขาอยากกิน
โอ้น้องพิมกินนะไม่ต้องเอาเยอะนะนิดเดียวพอเหลือพอแล้ว
เจ้าเขี้ยวกูด
อย่าถ่ายอย่าถ่าย
อุ้ยน่ารักออก
ก็เขาก็ให้ถ่ายได้เคี่ยวขูดนั่นเถอะ
น่ารักออกเหรอ
ใช่น้องพูดอะไรนะสิ
น่ารักออก
ชื่อเด็กชายอะไรนะ
นันทานัท
นามสกุล
เดน
สุ
ตะ
อ่ะทำ
วง
นามสกุลอะไรนะคะ
สุตาวง
ชื่อเล่น
คุณพ่อชื่ออะไร
คือ
คุณพ่อชื่ออะไรคะ
คุณพ่อชื่ออะไร
พ่อกิ๊ก
พ่อกิ๊กชื่ออะไร
ก็พ่อกิ๊กไง
เด็กชายอะไรนะ
นันทานัท ชุตาวง
โอ้ยชื่อเพราะมาก
คุณยายชื่ออะไร
คุณยายชื่ออะไรครับ คุณยายอะไรนะ
ผมกินน้ำอยู่
เอ้า บอกหน่อยสิคุณยายชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรเนาะ ต้องไปถ่ายรูปอยู่ในห้อง
คุณยายชื่ออะไรนะน้องคิม
คุณพ่อไปคุณแม่ไปถ่ายรูปอยู่ในห้อง
โอเคบอกก่อนคุณยายชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรนะคุณยายชื่ออะไรนะ
ไม่รู้